ชะตากรรม โกษาปาน หลังผลัดแผ่นดินพระนารายณ์ถูกเฉือนจมูกโบยให้อับอาย ภาพ ภาพซ้ายชาติชายงามสรรรับบทเป็นโกษาปานในละครบุพเพสันนิวาสภาพขวาออกยาโกษาธิบดี ปาน ภาพวาดฝีมือชาวฝรั่งเศสวาด หลังการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นสมเด็จพระเพทราชาเจ้าพระยาโกษาธิบดี ปาน หรือ โกษาปาน มีชะตากรรมเป็นอย่างไร ภาพ โกษาปาน แน่นอนว่าโกษาปานเคยเป็นที่โปรดปรานของสมเด็จพระนารายณ์มากกว่าพระเพทราชา แต่ภายหลังการปฏิวัติพศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด บทบาทของท่านในแผ่นดินสมเด็จพระเพทราชาแทบไม่ปรากฏ ทั้งที่ถูกแต่งตั้งเป็นพระยาพระคลัง ทำหน้าที่ดูแลชาวต่างประเทศเรื่องราวของโกษาปานค่อยๆเงียบหายไป ขณะที่พระเพทราชาต้องตามกวาดล้างศัตรูมากมาย ตั้งแต่กบฏที่มีผู้นำอ้างว่า